บ๊ายบายค่ะย่า
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณ
สวัสดีค่ะ
เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวคนนะคะ กลับแล้วนะคะ
นอนก่อน
กลับแล้วนะคะ
เองนั่งดีๆเด้อย่าเอ้ย
ค่ะนอนหลับฝันดีสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้
บ๊ายบายทุกคนพรุ่งนี้เจอกันใหม่
อ จ้าจ้าจ้า
น้ำมันบ่เหมือนเนาะยาเนาะมื้อนี้
มันบ่เบิดมื้อนี่บ่เบิด
แรงฝนตกค่ำยังวะ
เต็มเต็มถังเลยวันนี้เต็มถังเลย
แม่ อ่าคันเบิดอีกป้าอ่อนก็เขียนให้ย่านั่ง
ไปหอดนานอนามัยเรานั่นมันเบิด
จ้า <laughs> แต่ตะลึกโตนคือยังนี่แม่โอ้ยยังว่า
โอ้ยพากันย่างเอา
โอเคค่ะ ขอบคุณสุขุสุขคนเด้อเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
ขายางเอามาให้ นี่รถเด้อขายาง
มาถึงแล้วนะคะ มาถึงบ้านแล้วนะคะป้าออนก็จอดเรียบร้อยแล้วอ้าวย่าพาทำอะไรเนี่ยโอ้ <laughs> รถผู้ใดเนี่ยเนาะรถผู้ใดเนาะบัดนี้เนาะ
สิลงมัน
ย่าเป็นรถผู้ใดนะคิดว่า
เอาอันนั้น
เฮ้ยย่า
จักรถถอยแล้วบ่ฮู้
โอ
รถ้ลุงกินนี่บ่จังวะ
แม่นบ่แม่
ขี่บ่ได้
ขี่บ่ได้วะเป็นจังไดจังว่าขี่บ่ได้
หอยบ่กล้านี่แหล้วเทื่อมันพาเลน
เอา
มันลงตะขอบ
เป็นรถเป็นรถไฟฟ้าละมั้งนี่ย่าเออ ก็สิเป็นแบบเสียบแบตเสียบเบิดหั้นนะย่านี่นะ
เอามาให้นั่นขี่
คือจังเฮาชาร์จไฟอะนะแม่เออ บ่ต้องสตาร์ทเลยแบบกดปุ่มแล้วก็ไหลลิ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 ไปเลยนะแม่คิดว่านะเออ คันแม่นนั่นคันแม่นมีนี่อันเจ้าสิขี่เป็นบ่นี่คิดว่า
โอ้จังล่ะ
เอาลองลองลองขึ้นเบิ่งดูละหั่น
อันนี้สิเบรกด้วยเนาะ
เออก็แม่นละเบรกละหั่น อยู่ในมือหั่นก็เบรกนะ
มันกดตัวใดบัดนี้
ก็สิมีปุ่มอยู่หั่นละ เฮาก็บ่ฮู้ล่ะเนาะ เออ คันมันมีก็สิ รู้จักวิธีการใช้ล่ะเนาะ
บ่ขี่บ่ได้แต่จักจักรยานก็ยังล้มอยู่เรื่อย
เอา อันนี้มันบ่ได้ปั่นคือจักรยานนี่แม่เอ้ยอืม
บ่ได้ปั่นแต่ว่ามันไฟนี่แหละมันไปไว
โอ้ยมันก็ลีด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 ไปแล้ว
เอ้ยยานลงตะข้องเอาหย่อน
อืม
บ่กล้าดอก
โอ้ย
คำนั่งแบบอันใหญ่ๆจังสันสามขานี่ ยังบ่กล้าอยู่
ขี่ขี่ง่ายคือกันนี่ก็ได้แม่ เดี๋ยวข้อยถือเลขก่อนเดี๋ยวข้อยจะซื้อให้ดอก อืมคันหนึ่งก็แพงเติบอยู่ได้นี่ บ่แม่นแปะหมื่นพุ่นบ่นี่
ของอาจารย์สม
อืม ใส่อัน
แปดพัน
ใส่ไฟฟ้าเนาะเสียบปลั๊กไฟฟ้าชาร์จชาร์จไฟอ่ะ
เสียปั๊บ จ้างลงมาไหวทีเนาะ
อืม สิแม่นยันแม่นรถของลุงจิมมาละอันนี้หั่น ล่าสุดเห็นลุงจิมเพิ่นมามาแล้วเพิ่นกะ
แล้วเมื่อเมื่อไรเมื่อมันนี่บ่
เออเพิ่นเมื่อมื้อนี่ล่ะ อืม แต่ แต่แม่นเพิ่นไปทำธุระหยังแล้วเฮาก็บ่ฮู้แล้ว เออ ได้ยินแต่ลุงพลบอกว่าลุงจิมกลับแล้วว่าซั่นอืม
โอ้
อืมกลับพร้อมกับอัน
เอาแล้ว
ลุงพันธุ์ลุงพันธุ์ไทบ้านนอกนะแม่
ถ้าบ่ได้ขี่รถใหญ่ใหญ่มาบ่
ขี่ขี่ขี่รถมานำ ลุงพันธุ์หรือเปล่า หรือว่าคนละคันอัน ข่อยก็บ่ได้สังเกตนะนะแม่ อืม ฝน
พระเจ้า
ฝนก็ตกพอดีหั้นนะ
อันนี้ก็หลายอยู่คน
คนก็บ่หลายปานใดมื้อนี้ฝนตก อืม ฝนตกคัก
ถ้าบ้านกกอกบ่มีจักคนบ่
บ่ถ้าบ้านกกอกก็บ่ได้มาแล้ว มาแต่เมื่อวานนี่แหละแม่อืม
เออเราไป
เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้
เราไปไถนาแล้วแล้วของว่าลุงพล
เออไถนาเพิ่นไถแล้วแล้ว
เออ
เออ เดี๋ยวให้อัน ให้เพิ่นเฮ็ดหม่องพักหม่องเซาอันแล้วซะก่อนเจ้าจังไป
อือ
เออจังมีหม่องหลบแดดหลบฝน
โอ้ ย
อืม พุ่นน่ะอ้าปากหาวแล้วคือจังกินกาแฟอยู่เมื่อกี้นี่
ให้กินให้กิน
เอา
มันกิน
คือว่ากินแล้วเมื่อกี้นี่
ให้กินให้กินเดี๋ยว นี่นะอ่ะเบิ่งนี่มันขึ้นมาคือเบิ่งได้อยู่
แม่ แม่นหยังอันเติมเงินเมื่อวานในเบิดละติ
อืม
โอ
กด้เบิ่งนี่
ย <laughs> เจ้าโทรไปใส่แน่มื้อนี่
แล้ว กูว่าสิโทรบอกมึงนี่ล่ะ
บ่อันอันที่เติมนั่นเจอเติมจักบาท
ร้อยหนึ่งว่า
ร้อยหนึ่งเมื่อวานนี่บัดนี้มื้อนี่เจ้าโทรไปหาไผแน่มื้อนี่
บ่ได้โทรหาไผ
หั่นเจ้าเพิ่นคือว่าเงินเบิดซั่นน่ะแม่
กด ไปหามึงนี่ล่ะ
บ่
มันหาบ่ติด
อ๋อ <laughs> เออโอ้ยน้อยาเอ้ย
เบิ่ง
ใส่เบิ่งอันกดเป็นอยู่บ่จำนวนเงินนั่น
เออกูสิกด บ่
สิบอกวิธีกดนั่น
เออกูสิกด
หมายเลขขึ้นแล้วบอกกดเบิ่งดูจำนวนเงิน มีเท่าใด
อ้าวกูว่ากูคืออัน ห้องก็อัน เติมผัดคือ บอกให้เติมอีกหั่นน่ะใส่ละ
โอ
ชื่อมึง้วะ คือบ่มีชื่อมึง ดี
อืมบ่ต้องกดเด้บ่ต้องกด
หาละกด ฟังเขาเว้า
จำนวนเงินในระบบของท่านไม่เพียงพอ กรุณาเติมเงินเข้าสู่ระบบ
โอ้ แสดงว่าอั่นเจ้าต้องเป็น เจ้าต้องเป็นหนี้เป็นสินเพิ่นอยู่ในโทรศัพท์บัดนี้เจ้าเติมลงไปเขาหักเบิดนั่นน่ะแม่
อืม
แม่นบ่ <laughs>
ย่านแม่ หาคิดจริงมันใช่ไหม นี่แหละจะสิแหละอันตอนนั้นเนอกกูให้บัก ให้บักบิ๊กไปเติมให้นะ
โอ้ยหัวน่ะเด้อขอ
เอาให้ไปเติมร้อยนึงให้จะได้ยังตื่นยังมื้อเช้ามาผัดเฮากดไปผัด
เว้าคือเก่าเว้าแบบนี้บ่
ให้เติมจังซี่แหละอืมโอ้ย
แสดงว่าเจ้ามีหยังจักอย่างเนี่ยเขาหลดหักเงินเจ้าน่ะแม่
อืม
เออเจ้าเติมปุ๊บแล้วเขาก็สิหักปั๊บเลยน่ะแม่ เออ โอ้ยบัดนี้ละบัดนี้ละเล่นบ่ได้บ่บัดนี้
บ่เจ้าเฮ็ดเบิ่งดู เฮ็ดเบิ่งดูล่ะ
โอ้ย ขออนุญาตหัวกันเด้อย่าเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
กูสิที่ลงน้ำมันแล้วอยู่
คุณเอฟ ซี สุขุสุคนเอ้ยย่าพาเมื่อวานมันเติมเงินใส่ร้อยหนึ่งว่าซั่นบัดพอมามื้อนี้เขาบอกว่า
เฮ็ดจังได๋อืม
เงินบ่อั่นบ่มีว่าซั่นว่าให้เติมเงินใหม่ว่าซั่น
แม่เพิ่นสิอั่นตกน้ำได้นี่ขอแต่เงินว่า
อืม <laughs>
ว่าอยากโทรไปหาพระคนนั้นคนนี้ก็โทรบ่ได้
ฟังเอาเด้อคุณ เอฟ ซี เอ้ยย่าภาบอกว่า
เออ
เพิ่นสิว่อนตกน้ำแล้วว่าซั่นว่าอืมเติมเงินไปเพิ่นเพิ่นว่า
เออ
อืมยังบ่ทันได้โทรไปไสบัดบอกให้เติมใหม่แล้วว่าซั่น
นั่นล่ะบ่ได้โทรไปไสว่าสิคนไปหา
เออ
มึงวางคำนี่ล่ะ
อืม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 
ไปนานมาแล้วอ่ะ
อืมหัวหน้าอ้าปากหาวแล้ว อ่ะสิกินอยู่บ่กาแฟน่ะสิต้มชงให้แน่
แต่ว่าบ่บ่มันฮ้อนอยู่เอาตรงมาสิกินกาแฟอันนี้
เออเอาป้าออนก็ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ
กาแฟบ่แห้งอยู่
เดี๋ยวสิส่งกาแฟให้ย่าภาก่อน ย่าภานะคะ
อันนี้เฮาซื้อตอนเรา
ป้าออนก็ชงกาแฟให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เอาซื้อแล้วนะ ซื้ออีหลีแล้วซื้อบางไหนก็ฮู้
เออ เป่าเป่าเป่าเท่ากับมันฮ้อนน่ะกาแฟนั่น กิน กินแล้วจังคุยดอกคุณยาย เป่าซะก่อน
กระติกน้ำมาแล้วนะ
กระติ้งน้ำบ่เอออยู่ข้างนอกคนแล้ว ค่อยๆเป่าดูล่ะ จักฮ้อนเติบอยู่เด้ฮ้อนบ่
อ่อนอยู่
ฮ้อนอยู่ เดี๋ยวสิไปเอากระติกน้ำมาให้เด้อ กินได้บ่ล่ะ
บ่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 เอาเอาน้ำเย็นมา
เออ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  กินกาแฟนะคะย่า ป้าออนก็เอาน้ำเย็นนะคะ มาผสมให้ย่าภานะคะ เพราะว่าร้อนนะคะ นี่นะคะ น้ำเย็น เรียบร้อยแล้วนะคะ ป้าออนก็ขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ
ยาพากินกาแฟนอนดอกอันนี้นะ
ฟังดูค่ะย่า
ยากับกาแฟก็มีแต่ของพี่เหม็นเนาะ
อืมคอฟฟี่เมดไลน์ กาแฟ กาแฟมีแต่คอฟฟี่เมดหลายย่าบอกว่ากินแล้วก็นอนว่าซั่น
อืม
อืม
กาแฟบำรุงเนาะ กินนอนหลับเซย
<laughs>
อืม
ป้าออนก็ขำขำค่ะ
กาแฟ อืมกาแฟดำมันบ่บ่กินอ่ะ
อืมขำขำย่าเนาะค่ะเนาะอืม โทรศัพท์เติมเงินแล้วเขาผัดบอกให้เติมเงินอีกทั้งๆที่ย่าบ่ทันได้โทรหาผู้ใดเลย
อืม
เติมเมื่อวานนี่พ่อแม่พี่น้อง
จักเพิ่นเฮ็ดจั่งใดจังวะ
ร้อยหนึ่ง อืม
ผู้เฮ็ดให้ก็ได้
นั่นล่ะ แสดงว่า เจ้าต้องเป็นหนี้ในโทรศัพท์แม่ล่ะ เขาก็เลยเจ้าเติมลงไปปุ๊บเขาก็สิหักปั๊บเลยนะหักแบบอัตโนมัติเลย
เฮ็ดแล้วบ่ เบิ่งข่าว
อืม
เฮ็ดได้แน่
ป้าออนก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อสิเฮ็ดโทรศัพท์ให้ย่าภาก่อน ขอบคุณสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ
นี่ดิเอามาอันเด็ด